เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX น้ำยูเกม Zone4 Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคนอ่ะและสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวมาแนะนำเซตใหม่ที่เข้ามาไม่ใช่ชิโนบินะ <laughs> แต่เป็นเซต CHAS ครับผมท่านผู้ชมนี่เลยเป็นเซต Jasmine นะครับแล้วก็ Mom's Day gold นะครับ มีทั้งหมด 7 ส่วนนะแต่ว่ามันไม่ใช่เซตเดียวกันนะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็น3หลังส่วนอันเนี้ยจะเป็น7ส่วนแต่ว่ามันมีให้มาแค่4ส่วนเนาะแล้วก็มันเอาไปใส่กับ Jasmine ที่เข้ามานานแล้วอ่ะ อันไหนวะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนี่มันใช้ร่วมกับเซต Jasmine เซตนี้นะท่านผู้ชม แหวนประดับแล้วก็หลังนะครับ มีไหมเนี่ยหลังไม่มีนะหลังไม่มีขายนะท่านผู้ชมที่เป็นปีกอ่ะปีก Jasmine อ่ะ status มันดีมากนะท่านผู้ชมมันก็ไม่ดีขนาดนั้นนะแต่มันแพง <laughs> เดี๋ยวขอใส่ก่อนเลยแล้วกันนะครับขอให้มา กี่อันวะเนี่ย2อันอันละ7วันนะท่านผู้ชมไอ้เหี้ยโคตรเท่ <laughs> แต่ไม่มีรองเท้านะครับท่านผู้ชมไม่มีรองเท้ากับมือใช่ไหม ไม่มีเท้ากับมือนะครับ มีแค่7ส่วนนะเซตเนี้ย อันนี้ใส่แค่ของ CHAS นะท่านผู้ชมดู status ครับ hit 2004 special 2003ครับเดี๋ยวถอดอันนี้ออกก่อน hit 2004 special 2001 HP 24,000 เลยนะ SP 14,000 3 4 12 E ได้เกือบ5ครั้งเลยนี่หว่า cri 60 เป๊ะ cri damage 131 เป๊ะนะครับ status บอกเลยว่าดีเวอร์บางคนอาจจะงงว่าเซตนี้ได้มายังไงนะครับแต่ว่าผมได้มาเขาให้รีวิวนะ ลืมบอกเลยคลิปนี้มีโค้ดมาแจกด้วยนะท่านผู้ชมเป็นสว่าน2หัวเบ็ด2หัวแล้วก็ส่องอย่างละ1ชั่วโมงเป็นไอเทมที่แลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับใครใส่ก่อนได้ก่อนนะท่านผู้ชมใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ใครใส่ก่อนก็คือได้ไปเลยคนที่มาใส่ทีหลังก็มันจะขึ้นว่า อะไรวะโค้ดไม่ถูกต้องหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ หรือว่าโค้ดไอเทมถูกใช้ไปแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนั้นนะครับ ก็ คลิปนี้ไม่แน่ใจว่าผมจะแจกกี่โค้ดเดี๋ยวรอดูในคลิปเอาแล้วกันนะไปตามหากันเอานะครับผมจะใส่ไว้นาทีที่เท่าไหร่ใส่ไว้ตรงไหนก็ คนที่ ตามเก็บโค้ดทุกเดือนของผมทุกคลิปอ่ะก็น่าจะรู้แหละว่าผมจะใส่ไว้ตรงไหนเวลาไหน ตามนั้นนะครับอ่ะถึงไหนแล้วเมื่อกี้อันนี้ผมได้มาฟรีนะได้มารีวิวเป็นไอเทมที่แลกเปลี่ยนไม่ได้นะแต่ว่ามันแลกเปลี่ยนได้ครับแต่ว่าผมได้มาฟรีเป็นของวันนะครับท่านผู้ชมอ่ะบางคนอาจจะงงว่าหาจากไหนก็คือหาจากกล่องนี้เลย กล่องวันแม่กล่องใหม่นะท่านผู้ชม Love Mom Box 2025 นะครับ Random Box ในกล่องก็จะมีเซต Jasmine นะครับแล้วก็ Mom Day Go เซต Jasmine เนี่ยจะมีแค่4ส่วนเนาะส่วน Jasmine อันเก่าก็ไปตามหาซื้อเอา แล้วก็มีเปลี่ยนแร่ตั้งร้านพรีเมียม1วันครับส่อง3อัน1ชั่วโมง เป็น3ชั่วโมงถอดแก้วครับแล้วก็ EXP 500,000 400,000 300,000 200,000 100,000 200,000เนี่ยจะได้2อัน 100,000 ได้3อัน ประมาณนี้นะครับ ในกล่องมีทั้งหมด 15 ชิ้นนะไอเทมในกล่องนะครับท่านผู้ชม กล่องนี้หาจากไหนครับท่านผู้ชมเข้าไปที่ DE Shop เลยครับ แล้วก็มาที่ช่อง Stuff ช่องนี้นะครับ นี่เลย Mom Day อันนี้คือเงินไอ้ตังผมหมดนะ <laughs> ซื้อมาได้แค่ 3 กล่องนะครับ กล่องละ 4,000 DE ก็คิดถ้าเราเติมเองก็ประมาณ 40 บาทนะครับ หรือประมาณ 35 ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเรากดซื้อน่าจะกล่องละประมาณ 20 กว่าบาทมั้ง 25 26 บาทประมาณนั้นนะครับ เขาน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ลดให้สำหรับพ่อค้าหรือ ZM ก็เลือกซื้อกันได้ แต่แนะนำให้ซื้อกับ ZM นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าปลอดภัยที่สุดนะครับเดี๋ยวผมดูในส่องให้ราคาเท่าไหร่สำหรับกล่องนี้ กล่องละ 1M นะท่านผู้ชม ตอนนี้ M ละ 28 บาท ก็ประมาณ 28 แต่ถ้าเราไปซื้อ M ในกลุ่มก็น่าจะประมาณ 25 นะครับ ตก 1 กล่องประมาณ 25-26 บาทประมาณนั้น แต่ถ้าเราซื้อเองอ่ะ 40 บาทเต็มๆนะครับ ถือว่าลดไปประมาณ 10 อุ้ยเกือบ 15 บาทนะ 14-15 บาทประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูนะครับ มีทั้งหมด 3 กล่องที่ผมกด DE มาเมื่อกี้นี่ 3 กล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดู status ก่อนดีกว่านะครับ ว่าแต่ละส่วนเนี่ยบวกอะไรบ้างนะท่านผู้ชม ผมเนี่ยจะบวกเป็น Hit Spray 180 cri 8.0 Critical Damage 12 นะครับท่านผู้ชม เสื้อบวก Hit Spray 160 cri 4 เองนะ cri damage 6 นะครับ แล้วก็กางเกง Hit Spray 160 อันนี้จะเหมือนเสื้อนะ status เหมือนกันเลย แล้วก็ใบหน้าจะเหมือน status ผมนะ Hit Spray 180 cri 8 cri damage 12 ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ Mom Day Gold ครับ มี 3 ส่วนนะท่านผู้ชมนี่ บวก status เหมือนกันหมดนะครับท่านผู้ชมนี่เลย status เหมือนกันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ จะบวกเป็น Hit Spray 175 ครับ แล้วก็ cri 7.5 แล้วก็ cri damage 10 ครับท่านผู้ชม แล้วก็ใส่ครบ 3 ส่วนบวก All Attack 120 cri damage 15 ครับ ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ใส่ครบ 3 ส่วน All Attack 150 เยอะกว่านี้นี่ อันนี้ 120 อันนี้ 105 แล้วก็บวก Critical 5.5 ครับ ใส่ครบ 5 ส่วนครับ บวก All Attack 150 All Def 300 แล้วก็ Crit Damage 15 ครับ แล้วก็บวก Jasmine อีก 3 ส่วนเข้าไปนะครับ เป็น 7 ส่วนก็จะเป็น All Attack 200 บวกเยอะมาก แล้วก็ All Def 300 ครับ Crit Damage 25 ครับ บอกเลยว่าเยอะจัด Crit Damage นี่ใส่แค่เซตเนี้ย Crit Damage ทะลุ 200 แล้วนะท่านผู้ชม ได้เยอะจริงนะครับ Crit Damage ก็ต้องไปหาแก้วเหลืองมายัดเอา ตามนี้ โอเคท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง Mom Day Box 2025 กันนะครับ กล่องที่ระลึกสำหรับวันแม่ภายในใส่ไอเทมไว้มากมายประมาณ 16 ชิ้นนะ ส่วนเซตถาวรเนี่ยมีแค่ 7 ส่วนนะครับ 7 ชิ้นเท่านั้นเอง มา 3 กล่องที่ผมซื้อมาเมื่อกี้ ทั้งหมด 12,000 DE ผมมันเหลือไง เหลืออยู่ 15,000 นะครับ ซื้อไป 12,000 ได้มาแค่ 3 กล่องนะท่านผู้ชม ถือว่าเขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยแล้วกันนะครับ ใครอยากดูอีก ใครอยากดูผมเปิดเยอะๆก็คอมเมนต์ไว้แล้วกัน เดี๋ยวผมไปจัดมาให้สัก 50 กล่องนะครับ อ่ะท่านผู้ชมลุยกันนะครับผมกล่องแรก ไป ได้ EXP 400,000 เป็นไง ผมว่าน่าจะ EXP ล้วน คอมเมนต์มา <laughs> ใครทายถูกทักเฟซผมมาเลย เดี๋ยวผมให้โค้ดฟรี มาดูกันนะผมว่า น่าจะได้ EXP ล้วนนะครับ คอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์ก่อนเลยนะครับ ก่อนจะดูคลิป อย่าเพิ่งกอไปดูนะว่าผมได้อะไร คอมเมนต์ไว้แล้วกันว่า 3 กล่องเนี้ย อ่ะ 2 กล่องสุดท้ายเนี้ย ผมจะได้ EXP ล้วนหรือเปล่า หรือว่าจะได้อะไรมาเพิ่ม ใครทายถูกเฟซมาเดี๋ยวผมให้โค้ดนะครับ ไป อ่ะ EXP 300,000 ลดลงเรื่อยๆ ผมว่า 200,000 อันสุดท้ายเนี่ย ไอ้เหี้ย ทำไปเพื่อ โอ้โห ไม่ได้ EXP ล้วนว่ะ เย็ดเข้ ได้ถอดแก้วเฉย ถอดแก้วอันละ 400,000 อยู่นะ EXP 400,000 180,000 500,000 600,000 300,000 อันละแสนกว่า ประมาณได้ประมาณ 700,000 ไอ้เหี้ย 12,000 ก็ประมาณ120 บาท ถ้าตกกล่องละ 25 3 กล่องก็ 75 บาท ผมได้มา ประมาณ 20 บาท แค่นี้ก็ยังขาดทุนแล้ว จะไปเปิด 50 กล่องสภาพ ใช้ไปเลย EXP เวลไม่เลื่อนไปไหนสักทีหนึ่ง 95% อ่ะ ตามนี้แล้วกันนะผมสำหรับ ชุดเซตใหม่นะครับ เซต CHAS ใหม่นะครับ เป็นมัมเดโกแล้วก็จัสมิน อีก 4 ส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับ เอาไปใส่กับจัสมินเก่า 3 ส่วนได้ แต่ว่าจัสมินปีกอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ปีกมันจะเป็น status ถึกเว้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วย เพราะว่า ในสองมันไม่มีขายนะท่านผู้ชม แล้วก็มัมเดโก 3 ส่วนเน้นๆ ดูดิคีเท่าไหร่ คี125 เอาถอดนี้ก่อน คลิก95 นี่ใส่แค่ 3 ส่วนนี้นะ คียังจะทะลุ100แล้วอะ คี damage อะ โหดเกิน ใส่จัสมินเข้าไปอีก 4 ส่วน คี damage ทะลุ 130 แล้วนะ เดี๋ยวลองใส่แค่ 4 ส่วนจัสมินดู 86 โอ้น้อยกว่า 3 ส่วนวันแม่อีก นี่ปีกสีฟ้าถึงจะใส่เข้า ปีกยูนิคอร์น อันนี้ก็ออกสไตล์น่ารักหน่อยนะท่านผู้ชม อ่ะ ตามนี้นะสำหรับคลิปรีวิวเซตจัสมินแล้วก็มัมเดโกนะครับ เซตใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ วิธีตามหาก็เอาไปซื้อกล่องมาเปิดซะ ถ้าใครอยากได้ status ดีมากนะครับท่านผู้ชม ไปสำหรับคลิปนี้ก่อนจากลาไปให้ผมฝากท่านผู้ชมด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วย เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม และสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกเกี่ยวกับ Zone4 Extreme ของเราก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะผมสำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ